โอ้โห ทุกคน ตอนนี้นะครับทุกคนครับ ก็คือไอ้บอยเนี่ยเดือดมากนะทุกคนครับ ใครก็ตามนะครับทุกคนครับ ตอนนี้นะครับ ที่ไปคอมเมนต์นะครับ ด่าไอ้บอยนะครับ ตอนนี้นะครับ ทุกคนนะครับนะ ใครก็ตามนะครับ ที่คอมเมนต์ด่าไอ้บอย ไอ้บอยเนี่ย ตอนนี้มันได้อยู่ที่ศาลแล้วนะครับ ทุกคนครับ มันบอกว่านะทุกคนนะ ใครก็ตามที่คอมเมนต์ด่ามัน คือมันจะแจ้งความนะครับ ทุกคนนะ มันจะแจ้งความนะครับ เอาผิดนะครับ ทุกคนครับ ไอ้บอยมันได้ออกมาขู่นะทุกคนนะ เดี๋ยวทุกคนไปรับชมคลิปนี้ด้วยกันนะครับ ว่าไอ้บอยมันจะว่ายังไงนะทุกคนนะ
ใครที่มันชอบด่ากูนะ พวกมึง เตรียมตัวไปเลยเนี่ย กูอยู่หน้าศาลแล้วเนี่ยนะ เตรียมตัวไว้เลย ใครที่มันชอบด่ากูในเฟซอะนะ กูแคปคอมเมนต์หมดแล้วนะ เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกัน เฮ้ย อันนี้รถรอย เดี๋ยวเจอกันนะมึง
ใครที่คอมเมนต์ด่ามัน มันจะแจ้งจับให้หมดทุกคนเลย เพราะว่ามันได้แคปหน้าจอไว้แล้วนะครับนะ มันได้แคปหน้าจอไว้แล้วนะครับ มันได้ออกมาขู่นะทุกคนนะ ตอนนี้มันก็ได้อยู่ที่ศาลพระภูมิ เอ้ย ศาลที่กัมพูชานะทุกคนนะ นี่ครับ เห็นรถใครนะครับนะ จอดอยู่ มันก็ชี้ไปมั่วนะทุกคนนะ รถใครใครจอดอยู่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ชี้ไปมั่วว่ารถเขาอะไรเนี่ย เออ รถหรูอ่ะ เห็นรถหรู เห็นอะไรไม่ได้เลยไอ้บอยเนี่ย ไอ้บอยจะชี้มั่วตลอดเลยนะทุกคนนะ เนี่ย เป็นเทคนิคของเขานะทุกคนนะ เป็นสเต็ปของเขานะทุกคนนะ นะครับ ไอ้บอยมันไม่พอใจนะทุกคนนะ ครับ มันไม่พอใจว่าคนไทยเนี่ยเข้าใจผิดมันนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ทั้งประเทศเลยนะครับทุกคนครับ มันก็ได้ออกมานะครับนะ พูดนะทุกคนนะ ไม่พอใจ ไม่พอใจคนไทยนะครับนะ รู้สึกอึดอั้นในใจเหลือเกินนะทุกคนนะ อยากระบาย อยากออกมาระบายความในใจนะครับนะ ให้คนไทยได้รู้นะทุกคนนะว่า เออ คนกัมพูชาเป็นแบบนี้นะ เป็นแบบนี้นะ ไอ้บอยเนี่ยจะพยายามอธิบายให้คนไทยเนี่ยได้เข้าใจนะครับนะว่า ไอ้สิ่งที่พวกเราเนี่ยเข้าใจอยู่เนี่ย มันไม่ใช่ความจริงนะทุกคนนะ นะครับนะ มันอยู่คนละโลกกันเลย ไอ้บอยมันบอกนะครับนะ มันอยู่คนละโลกกัน แล้วโลกที่คือความจริงเนี่ย ตอนเนี้ยก็คือโลกไอ้บอยเนี่ยมันกำลังจะอธิบายให้เราฟังนะครับนะว่า อันนี้คือโลกความจริงนะครับนะ คือโลกที่ไม่จริงเนี่ยก็คือโลกที่เราเนี่ยเข้าใจผิดมาโดยตลอดนะทุกคนนะ ไอ้บอยมันพยายามจะแก้ข่าวนะครับนะ จะแก้ข่าวแทนคนกัมพูชานะครับนะ ทั้งประเทศเลยนะครับทุกคนครับ เป็นตัวแทนคนทั้งประเทศอ่ะก็ว่าได้นะครับนะ ก็คือตอนนี้ไอ้บอยรู้สึกเลือดขึ้นหน้านะทุกคนนะ เลือดขึ้นหน้า รู้สึกอึดอั้นใจมากนะทุกคนนะ ก็เลยได้ออกมาอัดคลิปนะครับนะ ให้ คนไทยนะได้ฟังนะทุกคนนะเดี๋ยวผู้ชมไปรับชมคลิปนี้ด้วยกันเลยครับว่าไอ้บอยเนี่ย มันจะ พูดว่าอะไรนะทุกคนนะไปรับชมคลิปด้วยกันเลยครับ
ก็มีคนไทย จำนวนไม่น้อยนะ ที่เข้าใจว่า ประเทศกัมพูชา คนกัมพูชาเนี่ย โดนปิดกั้นอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบ ไม่รู้เรื่องแบบ ภายนอกเขาเป็นยังไงโลกภายนอกเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ มีคนที่แบบ มันคิดมันมองประเทศกูนะ เหมือนมันคนละโลกกัน นะ กูจะมาบอกว่า ไอ้ข่าวสารที่มึงได้รับ จากเมืองนอกเมืองนานั่นแหละ บ้านกูเขาก็ได้รับเหมือนกัน นะ เขาก็ใช้โซเชียลมีเดียเหมือนกัน ใช้แบบเดียวที่มึงใช้กันนั่นแหละ นะ เพราะฉะนั้นมึงไม่ต้องแบบไป งงอะไรมากมายนะ ใช้แบบเดียวที่มึงใช้กัน ใช้แอปเขียวแอปแดงแอปดำ X เขาใช้กันเป็น เขารู้เรื่องครับ นะ เหมือนในเรื่องเนปาลเรื่องอะไรเนี่ยที่พวกมึงพยายามที่จะเอามาแบบ คนบ้านกูเนี่ย เขาเห็นกันทุกคนเหรอครับ นะ ทำไมมึงแบบ มึงไม่เคยอัปเดตอะไรเลยจากประเทศกูนะ แต่มึงก็เอาไปพูดกันแบบโอ้โห กูก็งง มันอะไรของมึงวะ ฮะ ไอ้ที่กูออกมาทุกวันเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ แล้วก็คนกัมพูชาทุกวันเนี่ยคือ เขาก็เลือเชื่อกับพวกมึงนะ มึงรู้อะไรไหม ทุกวันเนี่ย กูนะ เหมือนโฆษกของประชาชนกัมพูชานะ ที่อยากจะพูดอะไรกับพวกมึงอ่ะ เหมือนเป็นตัวแทน นะ มึงเข้ามาคอมเมนต์บอกว่ากูเนี่ยแบบ หลอกประเทศตัวเองหลอกประชาชนตัวเองนู่นนี่นั่น มึงดูนะ กูพูดไทยสัตว์ นะกูพูดไทยกูพูดให้พวกมึงฟังนะ แล้วคนบ้านกูบางคนเนี่ยเขาก็ฟังภาษาไทยรู้เรื่อง นะไอ้ที่เขามาติดตามกูเนี่ย นะ มึงเข้าไปดูเลยนะมีใครที่แบบเข้ามาด่ากูไหม นะมีแต่พวกมึงที่ไม่พอใจกูน่ะ พวกมึงก็รับความจริงกันไม่ได้ อะไรที่ความจริงก็คือ คนอย่างพวกมึงก็คือแบบพวกกูนี่จะต้องแบบ ต่ำกว่าพวกมึง เนี่ยสิ่งที่มึงคิดและสิ่งที่แบบ ปู่ย่าตายายของมึงเนี่ย สั่งสอน ว่าคนประเทศกูนี่จะต้องแบบ คนละชั้นกับประเทศมึง นะ มึงก็เลยแบบ ติดอยู่กับไอ้ชุดคิดอย่างเงี้ย ก็คือถ้าประเทศกูนี่แบบทำอะไรแบบได้ดี เทียบเท่าเนี่ย มึงบอกว่าไม่ใช่ นะ เขมรทำไม่ได้ นะ ทุกวันก็คืออย่างเงี้ยนะมึงไม่ยอมรับความจริงกันสักทีนะ พวกกูนะไม่ได้มองว่าพวกมึงในสูงส่งนะ พวกมึงกับพวกกูก็เท่ากัน นะ อย่าสำคัญตัวเองแบบเฮ้ยตัวเองนี่เป็นคนไทยเนี่ยคือ เกิดในดินแดนของไทยเนี่ยคือโชคดีเป็นคนที่แบบ สูงกว่าอะไรอย่างเงี้ย สำหรับกูนะไม่นะแล้วก็ประชาชนบ้านกูนะเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นนะ ก็เป็นคนเมืองกับกูนั่นแหละนะ นะไม่ได้พิเศษอะไรมาจากไหนนะเป็นคนเหมือนกัน นะ เพราะฉะนั้น มึง ด่ากูกูก็ด่ากลับนะ เรื่องมันก็มีแค่นี้ มึงเงียบกูก็เงียบนะ มึงก็ไม่มีสิทธิ์มาด่ากูนะ ถ้ามึงมีสิทธิ์ด่ากูกูก็มีสิทธิ์ด่ามึงเหมือนกันนะเรื่องก็อย่างเงี้ย นะ ศึกษากันหน่อย ออกจากกะลาก่อนนะบางทีอยู่แต่ในกะลาเนี่ยมันจะไปรู้เรื่องอะไรครับ นะ คนไทย เนาะ ขอบคุณ
แหม ทุกคนครับไอ้บอยเนี่ยน่าจะน้อยใจนะทุกคนนะ ฟังจากน้ำเสียงนะทุกคนนะ มี คนไทยนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่าคนลาวนะทุกคนนะ เจอศึกหนักนะทุกคนนะไอ้บอยก็เลยเริ่มรู้สึกไม่ดีนะทุกคนนะก็เลยอยากจะออกมาอธิบายนะให้ทุกคนคนไทยนะได้เข้าใจนะครับนะว่า คนไทยเนี่ยพยายาม คนไทยเนี่ยเข้าใจผิด กัมพูชามาโดยตลอดนะทุกคนนะ ไอ้บอยมันกำลังจะหมายถึงอย่างนั้นนะ อยากจะมาอธิบายนะให้คนไทยทุกคนเนี่ยได้เข้าใจใหม่นะ ว่า กัมพูชาเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ กัมพูชาเป็นอย่างนี้นะ คือไอ้บอยมันกำลังจะอธิบายนะทุกคนนะก็คือมันน้อยใจนั่นแหละทุกคนนะมันโดนว่าเยอะนะทุกคนนะมันโดน ชาวโลกโดนคนไทยทั้งประเทศน่ะ รุมว่านะทุกคนนะล่าสุดมันก็ได้ออกมาขู่นะทุกคนนะอยู่ที่ ศาลนะครับนะกัมพูชานั่นแหละครับนะว่าใครที่คอมเมนต์ด่ามันนะครับนะ มันจะ ตามล่าทุกคนนะครับนะทุกคนนะ มันจะตามล่าทุกคนนะครับนะ เพราะว่ามันได้แคปหน้าจอไว้แล้วนะคนนะ นะครับ ตรงนี้ สำหรับใครที่ไปคอมเมนต์ด่ามันก็ระวังตัวนะทุกคนนะ นะครับนะ ก็ระวังตัวไว้แล้วกันนะ ระวังไอ้บอยมันตามล่านะครับนะทุกคนนะ นะครับ สำหรับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับนะ สำหรับใครที่ชอบก็สามารถกดไลค์นะครับ กด Subscribe ให้กับช่องบ่าวแปนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อไปนะครับ ทุกคนครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ